มักจะนึกถึงเรื่องของการเผด็จการบ้างแหละความรุนแรงนู่นนี่นั่นอะโหมโนกันไปใหญ่โตนะฮะอย่างไรก็ตามครับ
อ้าวก็เขาเผด็จการจริงครับผมจะมโนเฮียครับผมเออนี่พูดถึงเรื่องทหารเลยนะ เขาเผด็จการทหารจริงนะครับผมมันไม่มีอะไรให้มโนนะบอกไว้ก่อนก็เขาเป็นเผด็จการทหารจริงเขามีกฎหมายที่เข้มแข็ง
เรื่องแรกครับที่เกาหลีเหนือเนี่ยไม่มีคนขอทานไม่มีคนจรจัดไม่
เพราะไม่มีคนมีข้าวจะแดก <laughs> ไม่มีคนจนไม่มีคนขอแทงเพราะไม่เพราะคนไม่มีข้าวจะแดกทุกคนครับผมคือมันจะไม่มีคนจนมันจะไม่มีคนขอทานเพราะถ้าเกิดทุกคนไม่มีอะไรแดกเหมือนกันและทุกคนเป็นคนจนเหมือนกันจบครับผม <laughs> very nice my dude
มีใครไม่มีบ้านอยู่ทุกคนต้องมีบ้าน
ทุกคนทุกคนไม่มีไม่มีใครไม่มีบ้านอยู่เพราะทุกคนอยู่ในแคมป์คนงานนะครับผม <laughs> ทุกคนมีบ้านทุกคนมีที่พักแต่ที่พักอยู่ในที่พักเดียวกันนะก็คือแคมป์คนงานนะครับผมนะเออก็เป็นเผื่อใครเคยได้ยินนะครับเกาหลีเหนือนะมันจะมีเหมือนกับเป็นสิ่งที่เรียกว่ากุลักอ่ะคือเหมือนกับเป็นแคมป์คนงานที่ถ้าเกิดว่าใครต่อต้านอุดมการณ์ทางการเมืองหรือว่าขัดขืนในข้อปกครองจะส่งไปทำงานในแคมป์แรงงานนะครับแล้วก็คือเกาหลีเหนือเนี่ยจะเป็นประเทศหนึ่งที่จะหนักมากในเรื่องของการทำโทษผู้เห็นต่างทางการเมืองนะครับผมการที่บางครั้งประเทศไม่มีคนจนไม่มีคนขอทานมันอาจจะหมายความว่าประเทศนั้นกำลังเหมือนกับมีการปกครองหรือว่ามีระบอบที่อาจจะเป็นระบอบที่เหมือนกับพอมันไม่มีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นทุกคนอยู่ในระดับเดียวกันทุกคนต้องถูกบังคับให้อยู่ในสภาพแบบเดียวกันไม่ว่าคุณจะพยายามขวนขวายอะไรเท่าไหร่คุณก็จะอยู่แค่ในฐานะเดิมเท่านั้นไม่ว่าคุณจะมีฐานะการเรียนที่สูงเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวที่ใหญ่แค่ไหนคุณก็จะได้รับแบบเท่าเทียมกันการที่รัฐบาลมาดูแลมาดูแลบ้านทุกหลังการที่รัฐบาลเหมือนกับต้องออกกฎอะไรแบบนั้นอ่ะคุณมันก็เหมือนกับติดคุกอ่ะคุณต้องอยู่ในบ้านที่เขาจัดให้นะคุณไม่มีบ้านสองสามหลังไม่ได้คุณเลือกที่อยู่ไม่ได้นะคุณต้องอยู่ตรงนั้นคุณต้องอะไรตรงนั้นแล้วรัฐบาลจับตาคุณมาโดยตลอดมีทหารเดินเข้าออกตลอดเวลา
ประชาชนที่อยู่บนแฟลตพวกนั้นไม่ต้องเสียตังค์สักบาทครับอยู่ฟรีไม่มีค่าเช่านะจ๊ะรวมทั้งตรงไหนก็ตามประชาชนที่เกาหลีเหนือครับถือว่าเป็นประชาชนที่มีระเบียบวินัยขั้นเทพ
ใช่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเพราะว่าแลกกับอิสรภาพครับผม Fuck off มีระเบียบมีวินัย ครับมันก็ต้องมีแหละครับเพราะถ้าไม่มีระเบียบไม่มีวินัยเขาก็แบบ
ถนนที่เกาหลีเหนือเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านเลยมีแต่รถจักรยานกับประชา
เพราะไม่มีคนมีทรัพย์สินในการซื้อรถครับผมคือแบบเข้าใจใช่ไหมคือมันไม่ได้เป็นประเทศเสรีนิยมแบบทุนนิยมแล้วคุณสามารถซื้อรถซื้ออสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนั้นได้นะที่มันไม่มีรถขับหรือทำไมไม่มีรถผ่านเพราะว่ามันไม่มีคนมีตังค์ซื้อเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สินหรือว่าเป็นเงินเก็บของคนเกาหลีเนี่ยมันมีเยอะถึงขนาดขั้นซื้อรถหรือว่าผ่อนรถได้เลยครับผมนะ
แต่รู้หรือไม่ครับว่าการศึกษาของเขานั้นมีนวัตกรรมเรื่องของวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ครับเด็กทุกคนนั้นได้เรียนฟรีที่สำคัญครับเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นั้นเก่งมากเก่งไม่เก่งก็คิดดูเอานะครับสามารถไปสร้างนิวเคลียร์ได้โคตรเก่งเลยนะ
Are you joking me? ศึกษาอนุบาลปีเดียว สี่ ปีในประถมศึกษา หก ปีในมปลายแล้วก็มหาวิทยาลัยนะครับมต้นนะครับในมัธยม เกาหลีเหนือมีโรงเรียนครับสำหรับสอนเด็กไว้ฝึกโชว์นักท่องเที่ยวในที่ที่เขาเปิดให้ แต่ระบบการศึกษาก็เท่านั้นแหละ อนุบาลปีเดียว <laughs> ร้องไห้ขาดครึ่งเทาก็ไปละ <laughs> นี่ไงเออ one year kindergarten เฮีย อนุบาลปีเดียวครับผมนะการศึกษาที่มีคุณภาพทุกคนครับไอ้เฮียเด็กเด็กเกาหลีเหนือเกิดมาแล้วคือแบบสามารถทำนิวเคลียร์ได้เลยนะครับ เพราะว่าเหมือนกับมึงเรียนอนุบาลแค่ปีเดียวครับจริงเปียงยาง Universal and of Science and Technology แล้วมหาวิทยาลัยเปียงยางมหาลัยวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีของเปียงยางเดี๋ยวเรามาลองเข้าไปดูนะกูเข้าไปได้ไหมเนี่ย Wayback Machine คือต้องต้อง วี พี เอ็น เข้าไปวะ <laughs> North Korean High School Girl Video เป็นคลิปของแบบนักเรียนนัก What the fuck เข้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมกลัวโดนนี่ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอผมขอ incognito นะ ผมกลัวแบบโดนไวรัสหรืออะไรนู่นเนี่ยเดี๋ยวขอ incognito แป๊บนึงนะ โชซันเหรอโชซองใช่ป่ะเดี๋ยวดูดิโชซัน exchange เว็บไซต์เหรอเป็นไงวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว wait what เฮ้ยแป๊บนึงนะครับ <laughs> What the fuck is this ระบบแลกเปลี่ยนของโชซอนนะครับผมนะ สนับสนุน What the fuck เออแป๊บนึงนะอะไรวะเนี่ย <laughs> สนับสนุนผู้ลงทุนเข้ามาลงทุนในเกาหลีเหนือ มีตัวของแบบเป็นนิตยสารไอ้เหี้ยมันเว็บปลอมมาวะไอ้สัตว์ เฮ้ยมันเว็บปลอม wait what เดี๋ยวนะมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับสักครู่นึงนะไอ้เหี้ยมันน่ากลัวมากเลยนะเว้ยเพราะว่าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันมีถามแบบเป็นชื่ออีเมลแล้วก็องค์กรด้วยนะเว้ยคุณดูดิเย้มีสแกมด้วยแป๊บนึงนะไอ้เหี้ยมีอินสตาแกรมเดี๋ยวก่อนเกาหลีเหนือมีมีมีอินสตาแกรมแป๊บนึงนะเหี้ย เฮ้ยขอบคุณคลิปนั้นที่ทำให้ผมได้เปิดโลกใหม่ของเกาหลีเหนือเหี้ยเลยเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมมันดูแห้งอย่างไรสัตว์ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามอ่ะคือเหมือนกับมันจะดูน่าอยู่นะเว้ยแต่ว่ามันก็ดูแบบไอ้เหี้ยมันดูแห้งมากเลยอะคุณดูดิรถไฟก็แห้ง ห้องประชุมก็แห้งไอ้เหี้ยแบบห้องประชุมในอบตบ้านกูยังดูน่าสนใจมากกว่าห้องประชุมแบบไอ้มหาวิทยาลัยชั้นนำของเกาหลีเหนือนะจริงรถไฟคุณดูรถไฟดิเหี้ยไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหงาเลยนะเว้ยรถไฟอ่ะคือใช่เว้ยแน่นอนมันดูสะอาดแต่คุณดูหน้าตาผู้คนดิหน้าตาผู้คนดูแบบ มันดูหมองมากเลยอ่ะมันดูแบบอีป้าคนนี้คือแบบไม่มี makeup ไม่มีเหี้ยครับจริงๆคือแบบหน้าตาคือแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะคือนักเรียนทุกคนคือต้องเป็นรอดอผมเดาว่างั้นนะจริงๆในเกาหลีเหนือ เออมีแต่รูปท่านผู้นำดูดิอันนี้คือห้องพักเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิห้องพักแป๊บนึงห้องพักเป็นไงวะ โอ้ my god เขาเรียกว่าบ้านที่บ้านของยายผมที่ต่างจังหวัดมันยังดูน่าอยู่กับไอ้เหี้ยห้องพักเหี้ยนี่กันเนี่ย Ice Bucket Challenge ในเปียงยางนะครับผมนะไอไอเทน้ำแข็งครับผมนะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเรามาลองดูกันสิ เฮ้ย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 เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเอ้ยเอ้ยนี่ไงเขามีเตือนนะว่าห้ามห้ามข้ามถนนนะครับหรือเปล่าวะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนี่นะเว้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนยิงไม่ จบแล้วไอ้บักเก็ตคือโดนยิงกลางถนนคุณ <laughs> อ๋อแต่เดาว่าเหมือนกับเป็นการ fake นักท่องเที่ยวมั้งแต่คุณดูดิว่าต้องมีคนเดินตามตลอดนะเว้ยคุณ ใช่ป่ะหรือว่าหรือว่าเป็นแค่เพื่อนอาจารย์มาอะไรเฉยๆ แล้วเขามีงานมีอีเวนต์อะไรกันนะตรงนั้นอะ ไอ้เหี้ยมันดู depressing มากเลยคุณดูดิ คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบ นี่คือนี่คือสังคมที่ดีถูกไหมฮะเออคือทุกคนแบบใส่ชุดเดียวกันแล้วก็เหมือนกับมาเต้นรำแบบเนี่ยมันเหมือนกับแกนบังคับอะ ผมเดาว่าเหมือนกับแบบจะป๊อปเป็น propaganda มั้งคือเหมือนกับจะทำคลิปแบบโฆษณาชวนเชื่อมั้งทำเป็นแนวเหมือนกับโชว์ว่าเหมือนกับมีอิสรภาพมีอะไรนู่นนี่นั่นอะแต่คุณดูดูดูดีดิคือแต่ละคนอะแต่ละคนที่เต้นอยู่ตรงนี้เหมือนกับโดนสคริปต์เลยอะสังคม Detroit Become Human อะ โอ้ยเทแค่นั้นมึงอย่าเทแล้วจริงเทแค่นั้นเหมือนรดน้ำต้นไม้ไอ้เหี้ยคือ background มันโคตร depressing เลยแล้วมีแล้วมีตำรวจยืนมองเห็นไหม มียามยืนมองมีหลายคนยืนมองครับผมนะเซ็นเอกสารในการแบบไอ้นี่ครับในการเข้าค่ายเข้าค่ายทหารนะครับหรือว่าอะไรอันนี้ โอ้แม่งคนไร้วิญญาณคุณเคยเห็นคนไร้วิญญาณปะคุณดูคนดูคนคนข้างหน้านะครับผมนะเนี่ยคนคนเนี้ยที่นั่งอยู่ข้างหน้า เฮีย เฮียมันเริ่มน่ากลัวแล้วจริงปะ <laughs> มีแต่กายหยาบไม่มีกายละเอียดเลยครับผมนะ โอ้แต่ละคนแบบหัวเราะก็แบบหัวเราะแบบนี้มากเลยอ่ะ โอ้ย What? คุณเคยนี่ปะ คือถ้าเกิดว่าสมัยก่อนมันมันนี้นี่เว้ยคุณเคยแบบย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบเกือบสิบยี่สิบปีที่แล้วอะแล้วมันจะเป็นสมัยของแบบพวกทีวีเคเบิลอะไอทีวีที่แบบเป็นดาวเทียมที่แบบว่าเหมือนกับคุณไปไอนี่อะที่แบบสมัยก่อนมันยังไม่มีเหมือนกับเป็นดาวเทียมดีๆอะนะมันจะมีเหมือนกับวันหนึ่งเว้ยที่แบบว่าเราเราเป็นเด็กเราเปิดทีวีแล้วเรากดทีวีเคเบิลเล่นไปเรื่อยๆแล้วไอ้ดาวเทียมเราอะมันไปจับสัญญาณของแบบทีวีทางจีนหรือว่าทีวีของแบบประเทศอื่นอะ แล้วแบบผมเคยครั้งหนึ่งเว้ยคือเหมือนกับว่ากดเคเบิลทีวีเล่นๆอ่ะแล้วไปเจอทีวีจีนอ่ะแล้วมันจะมีช่องหนึ่งเหมือนกับเป็นช่องแบบมีคนเป็นเป็นคนแก่ๆแล้วเป็นงิ้วแก่ๆเต้นกันแล้วก็เป็นเป็นเพลงประมาณเกือบห้าสิบหกสิบปีที่แล้วอ่ะแล้วแบบเป็นเป็นเพลงแบบเก่าๆแบบเป็นภาพ background ไม่มีการเคลื่อนไหวอ่ะแล้วแบบก็จะเหมือนกับเป็นเพลงแบบลำโพงแตกๆหน่อยอ่ะเออ คือเป็นลำโพงแตกๆเสียงก็ไม่ได้มีมิติไม่มีสีสันไม่มีชีวิตชีวาอะไรครับผมนะ ไม่มี safety หน่อยเหรอเพราะมันมี safety ป่าวะ ไอ้เหี้ยคือถ้าเกิดว่าเล่นไพ่ก็คือตายก็เหมือนกับมันก็โยมันก็ YOLO ไปครับผมนะถ้ามึงตายครับผมนะคือ safety แม่งก็มีแค่เหมือนกับเป็นเป็นฟองน้ำเหี้ยโง่ๆไปคุณเห็นปะ <laughs> เนี่ยนี่คือ safety นะเว้ยแต่ถ้าเกิดมึงเล่นผิดพลาดคือมึงตายแล้วจริงๆก็คือเหมือนกับมึง YOLO เลยใช่ปะแล้วคือสปอตไลท์เหมือนกับเป็นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่คืออะไรเนี่ยงานวัดอ่ะเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> คือที่แบบเหมือนกับมันเป็นแบบเป็นธงแบบเนี้ยอะไรอ่ะ เปียงยางมีร้านพิซซ่าเลยครับเนี่ย ว้าว เฮ้ยแต่อย่างน้อยร้านพิซซ่านี้ก็ดูดีว่ะ เออดู fake เดียวผมชอบ ไอ้เหี้ยถามจริงนี่ร้านพิซซ่าเนี่ยทำไมดูสะอาดจังวะมันสะอาดเกินไปปะอ๋อแต่ดูดิขนาดไฟมันยังไม่ติดเลยคุณดูดิ <laughs> ไฟไม่ติดสองดวงตรงนี้นะครับผมนะนี่คือร้านพิซซ่าที่สะอาดที่สุดที่ผมเคยดูเลยครับอันนี้ผมกล้าพูดนะเป็นห้องครัวที่สะอาดที่สุดที่ผมเคยเห็นในร้านอาหารเลยนะฮะมันสะอาดไปจนเหมือนกับมันดูไม่มีลูกค้ามันดูเหมือนกับเป็นร้านที่แบบว่ามันเปิดมาประมาณสองนาทีแล้วก็ปิดอ่ะอันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับนะคือร้านสะอาดมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าบางทีสะอาดไปอ่ะมันดูเหมือนกับประมาณว่ามันเป็นร้านที่แบบมันไม่ได้มีกิจการทำอะไรกันเลยอ่ะ I'm done I'm fucking done คุณดูไฟข้างหลังนี่นี่คือไฟจริงใช่ไหมครับผมไอ้ข้างหลังคุณเห็นปะเฮ้ยเดี๋ยวนี่ร้านคาราโอเกะหรือว่าชนเผ่าเนี่ยไอ้สัตว์มีอูอูกากาอูกากาเฮ้ยไฟจริงเหรอนะ เฮ้ยบ้าไฟไฟจริงหรือหลอดไฟวะ แต่น่าจะไฟจริงแล้วผมนะ Wait what that is not that is not safe at all เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคมึงก็ไหม้ไปเถอะไอ้สัส Wait what นี่คือประเทศที่วิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์ก้าวหน้าทุกคนครับนะ เอาไฟจริงมาอยู่ในร้านคาราโอเกะครับทุกคนครับนะโอ้ genius อืม so big brain my guys ไม่น่าใช่มั้งกระดาษคือถ้าเกิดว่าเป็นกระดาษแล้วมีหลอดไฟมันพอดูแล้วมันดูออกเว้ยเฮ้ยมันจะเลียวขนาดไหนวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต้องไปซื้ออะไรสัตว์ไอ้เหี้ยโคมไฟแบบไฟปลอมเกาหลีเหนือไอ้เหี้ยเราต้องไปซื้อแล้วถ้าเกิดว่าใครทำร้านคาราโอเกะอะไรนู่นเนี่ยนะครับอย่าลืมไปซื้อไฟปลอมเกาหลีเหนือทุกคนครับแม่งโคตรเลียวไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ โอ้ my god นี่คือห้องสมุดเหรอครับเนี่ย ทำไมแต่ละคนแต่งตัวแบบนี้จังเลยวะคือแบบว่าทำไมแต่ละคนแต่งตัวแบบดูแบบคือเขาเรียกว่าคนเกาหลีนี่คือเขาเขาไม่มีแบบ sense ในด้านของแฟชั่นเลยครับผมถามจริงคือแต่ละคนแบบแต่งตัวแบบเรียบสัตว์อ่ะคือเรียบเหมือนกับประมาณเหมือนกับมึงต้องใส่เสื้อสีเดียวกันมึงต้องแบบใส่เสื้อโทนเดียวกันไอ้เหี้ยจะกระหลุดไปเมื่อประมาณโลกเมื่อประมาณกับร้อยปีที่แล้วอ่ะปีสองพันสิบเจ็ดอ่ะแต่ว่าแบบแต่ละคนนี่คือแบบแฟชั่นนี่คือแบบยังกับแบบประมาณห้าสิบปีที่แล้วอ่ะ Holy fuck โอ้โห คือทุกคนเกิดมาคือต้องมีอาชีพที่ล็อกเลยใช่ป่ะ คือแบบว่าทุกคนเกิดมาต้องมีหน้าที่นี้ มึงเป็นนักเต้นมึงก็ต้องเต้น มึงเป็นทหารมึงก็ต้องเป็นอย่างนี้ถูกป่ะ คือแบบเป็นอารมณ์ประมาณกับทุกคนโดนเซตบทบาทมาหมดว่าทุกคนต้องทำอย่างนี้ทุกคนต้องทำอย่างนั้นเพราะใช่ป่ะประมาณนั้นป่ะ